นี่เนาะ แซ่บกว่าแกงน่ะ
แซ่บ
โอ้ย แซ่บที่เห็นหน้าใส่
มันขม
แกงหยังคือขมสิมึงนี่ มันก็บ่ขมเลยล่ะ อุ้ย
มันขมควันนี่หรือเปล่า
กดเด้
ควันนี่
เวลามากินแต่ย่ำเลย ให้ว่าเขาพรรษา
โอ้ยก็เข้าได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อันนี้ก็เขาพรรษาติ
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เออ
อุ้ย
ปีแล้วเข้าอาทิตย์หนึ่ง
เป็นหยังมาเคยสำเร็จเลย
สำเร็จ เห็นมาสำเร็จ หลายอย่างเลย
โคตรโพ่โม่แปะ กินลงไปกินให้หมด
โอ้ยมันดีจะเมื่อแล้วเหลือแค่นี้
คักเนาะคักเนาะ
มันคักอีหลีแหละ